Help me. Medic.
แป๊บนึงแป๊บนึง
Medic.
ผมไปเล่น AD ใช่ไหมแล้วใครก็สรรหาให้ตะแก๊กเป็น
B1.
command วะนะ
กูอยู่ B2 นี่เห็นไหม B1 หาไม่ไกลไม่เจอเลยเห็นไหม
B1. Yeah, last minute of rebut.
คุณรอด คุณรอด
เฮ้ยจะเบาๆ เดี๋ยวเขาด่า
Orang tidak
เสียงดัง
kan, orang buat-buat. Sekarang,
เย็ดแม่ B1 B2 เหี้ยอะไรยิงกันไม่โดนเลยเย็ดแม่
wah, yang mau top 10 tu.
โอ้ยกูขำไม่ไหวอ่ะ โอ้
หมดแล้วนี่เย็ดแม่หมดแล้วตัวหมดแล้วตัวเม็ดแล้ว
B1, B1.
เย็ดแม่ตัวเม็ดแล้วนี่เราเป็นไฟบุ้งนะ
แกหยุดดิ
Medic, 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 medic.
ซ่อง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 เหยียบเหยียบซ่องในไส้ในไส้โอเคทุกคนไปกันต่อ
เออ
ไปกันต่อทุกคน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเย็ดแม่กูจะดูแลมึงเอง
ไปกันต่อ ไม่ได้ ใครแต่ต้องน้องไม่ได้เลยต้องขยี้
เดี๋ยวแคปลงกลุ่มคนตาบอดให้เพื่อน
โอเคขอบคุณมากเพื่อน เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนะ
โอ้ยไม่ไหวกูปวดท้องแก๊กพอ
เครื่องติด
เฮ้ย come on come on come on B2 come on B2 เฮ้ย C2 C2
C2, C2.
Hello come on come on C2
Nah, C2, C2.
KI come site in C2 alone เหงามากเหงามากมาก
หยุด
โอ้ I did small sorry
Run, bro.
โอ้ยกูไม่ไหว
โอ้ยเดสมอลเลย
นี่มันอังกฤษสัญชาติพัทลุงนี่หว่า
Sub small.
มันมีอินโดคนนึงเมื่อกี้แต่สำเนียงมันใต้มันอยู่อินโดตอนใต้
โดนสนใจ
มันบอกกูว่า B2 B2
ทุกคนถ้าหมอไม่ไป ทุกคนถ้าหมอไม่ไปชูแปลว่าหมอหัวเราะจนปวดท้องนะ
โดนตอนใต้
โอ้เย็ดแม่มันมอบมันมอบเย็ดแม่มันมอบยิงกูไอ้สันดาน